ผู้เสียหาย เล่นแชร์ครับผม ครับผู้เสียหายเป็นผู้เสียหายที่ ได้รับความเสียหายจากการเล่นแชร์ครับแชร์มือละ 500,000 บาทนะครับมี 24 มือนะครับ รวมแล้วประมูลกันทีเปียกันทีนึงเนี่ย12 ล้านบาท ครับ
ผู้เสียหายประมาณกี่ท่านคะวันนี้ที่เดินทางมาแจ้งความ
ตอนนี้เราประสานผู้เสียหายได้2มือนะครับ2ท่านแล้วก็ยังรู้สึกว่ามีความผิดปกติเพราะว่าในการ เปียแชร์กันแต่ละครั้งเนี่ย มีถึง 24 มือมีสมาชิกอยู่ประมาณ 18 คนเนี่ยก็มีมือเบิ้ลบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเวลามากินโต๊ะแชร์กันมากันแค่ 3-4 คน มากันไม่ครบแล้วก็มีการปิดบัง ไม่เห็นให้รู้จักกันหรือว่าไม่มีเบอร์โทรติดต่ออะไรกัน
เป็นแชร์ออนไลน์หรือว่าไม่ได้รู้จักกันหรือรู้จักกันอยู่แล้ว
เป็นคนรู้จักกันมาก่อนครับแต่ว่าไม่ได้รู้จักกันเองทั้งหมดนะครับ แต่เป็นคนรู้จักกันมาก่อนไม่ได้เป็นแชร์ออนไลน์หรือว่า ในลักษณะที่ชวนโดยไม่พบหน้า
ตอนนี้เริ่มเห็นความผิดปกติหรือความเสียหายเกิดขึ้นยังไงบ้างคะ
คือผู้เสียหายเราเนี่ยพยายามเปีย มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ประหลาดใจครับว่าเปียทีไรก็แพ้อยู่ 5,000 ตลอด แพ้อยู่ 3-4 ครั้งเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเท้าจะไม่โปร่งใสหรือเปล่าเพราะเท้าแชร์เป็นคนที่รู้ดอกเบี้ยที่ประมูลกัน อยู่คนเดียวนะครับจนกระทั่ง ผู้เสียหายเนี่ยก็เลยใส่จำนวนที่มากแล้วก็ไปเปียด้วยตัวเองไม่ฝากเปียแล้ว คราวนี้ก็พบว่าไม่ได้สตางค์เลยครับพอเปียได้แล้วเนี่ยกลับไม่ได้เงินเลย
อันนี้เป็นแชร์วงดังหรือว่าคนทั่วไปเล่นกันอยู่เนี่ย
ก็เท้าแชร์เป็นคนมีชื่อเสียงครับ แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ อยู่ย่านคลองหลวงปทุมธานี ก็เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมฮะก็เลยมีความสงสัยว่า มีการเล่นแชร์กันจริงไหมก่อน มีสมาชิกจริงไหมก่อน มี การประมูลดอกเบี้ยมีจริงไหม หรือว่ายืมชื่อใครมาเล่นหรือเปล่าทำไมมันผิดปกติไปหมด แล้วพอเปียได้แล้วทำไมเงินไม่ถูกรวมกองมาให้ นะครับให้มากระท่อนกระแท่น แล้วล่าสุดเนี่ยครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการนำเช็คที่แกจ่ายมาเนี่ยนะครับไปเรียกเก็บเงิน ปรากฏว่า ถูกปฏิเสธการจ่ายเงินด้วยเหตุระงับ การจ่าย ก็คือจงใจที่จะไม่จ่าย ก็เลยต้องมาร้องทุกข์แล้วครับ
เป็นแชร์ที่เริ่มกันตั้งแต่ปีไหนช่วงไหนคะหรือตอนนี้ยังเล่นอยู่ไหม
ตุลาคม 65 ครับและหมดใน กันยายน 67 แค่2 ปีฮะ24 มือ 12 ล้านบาทครับ
เป็นทนายใช่ไหมคะ เป็นทนาย
ครับ
ถ้างั้นขอผู้เสียหายเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับ ได้ครับ
รบกวนผู้เสียหายใกล้ๆไมค์นิดนึงนะคะ
ตรงกลางเลยค่ะ
พูดเสียงดังเลยครับ
ตรงกลางเลยขยับมาเลยค่ะขยับซ้ายมาเลยค่ะ โอเคได้ค่ะ รบกวนนิดนึงผู้เสียหายไปรู้จักกับวงแชร์วงนี้ยังไงแล้วก็มีการแบบว่าเปียอะไรกันยังไงบ้าง
ก็คือเราก็เล่นด้วยความเชื่อใจ เพราะว่าเขาแชร์เนี่ยเขาก็เป็นเหมือนสนิทกับ เป็นเพื่อนกับคนในครอบครัวค่ะ เราก็เล่นด้วยความไว้วางใจไว้เชื่อใจเขาอะค่ะ แล้วก็วันคือที่เขามาเขาก็โชว์ความพร้อมว่าเขาพร้อมที่จะเป็นเท้าแชร์เขาก็มาชวนเราเล่นเราก็เล่นด้วยความที่เขาอะเป็น คือรู้จักกันมาก่อน ก็คือไว้เนื้อเชื่อใจกันค่ะ
รู้จักกันมานานแค่ไหนยังไงอะ
คือส่วนตัวน่ะ ไม่รู้จักแต่เขารู้จักกับน้องๆในครอบครัวค่ะ ส่วนตัวไม่ได้สนิทกับเขาแค่รู้จักเฉยๆแต่ไม่ได้สนิทค่ะ
เขาเป็น
แต่เราก็เล่นเพราะว่าคนในครอบครัวก็เล่นด้วยกันเราก็เลยเล่นไปกับเขาค่ะ
มีคนในครอบครัวเล่นทั้งหมดกี่คนนะคะ
ทั้งหมด4 คนค่ะ
รวมตัวพี่ด้วยไหมคะ
รวมด้วยค่ะ
มือละเท่าไหร่
ก็มือละ500,000ค่ะ มือละ500,000ก็เราก็เล่นเหมือนจับคู่เล่นกันก็หุ้นกันเล่นก็คนละ250,000ก็4 คนก็1 ล้านบาทค่ะ แต่ว่ามือแรกเขาจะเก็บปกติมันต้องส่ง500,000แต่มือแรกเขาเก็บล้านหนึ่งค่ะ
เก็บล้านหนึ่ง
เก็บล้านหนึ่งทุกคนก็เท่ากับ
แล้วเปียขั้นต่ำเท่าไหร่อะ
ไม่มีขั้นต่ำค่ะ ก็ใส่ แล้วแต่จะใส่ค่ะ ก็คนที่ได้ให้ดอกสูงสุดได้เงินค่ะ
แล้วเริ่มไม่ได้เงิน
ทำไมเราถึงไว้ใจเขาอะคะ
คือเราเล่นมาสักเกือบครึ่งทางเราก็ พยายามเปียอยู่ ก็เห็นเงินมันเยอะเนาะเราก็เลยเปียจะเอามาใช้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ก็พยายามเปียอยู่หลายครั้งประมาณสัก5-6 ครั้ง แต่ก็เปียไม่ได้ค่ะ ก็คือฝากเขาเปีย
ก็กับวงนี้คือคนได้ไปแล้วสักกี่คนแล้วที่ยังไม่ได้อยู่
แชร์มันมี24 มือเราเปียมือที่18แต่เราก็ไม่รู้ว่ามือแรกๆอ่ะเขาได้กันหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่รู้จักใครที่เขาเล่นนะคะ
16กับ17ได้ไหมคะ
อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเขาได้หรือเปล่า เพราะเราไม่รู้จักผู้เล่นในนั้นนะคะแค่รู้จักแต่ชื่อเฉยๆแต่เราไม่เคยเห็นตัวเขาเพราะว่า
ได้
ตอนที่เราไปเปียที่เราฝากเปียเนี่ยก็มีเขาก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูเราก็เห็นมีคนไปอยู่แค่ 3-4 คน ซึ่งจริงๆแล้วเราก็สงสัยว่าเอ๊ะ แชร์ขนาดนี้ทำไมเขาไม่อยากรู้จักกันบ้างเหรอไม่อยากรู้จักผู้เล่นบ้างเหรอแล้วพอ เปียไป 5-6 ครั้งไม่ได้ เราก็เลยตัดสินใจไปเองไปเปียด้วยตัวเองเราก็ใส่ดอกไปแบบที่เขาคาดไม่ถึงเราก็ไม่คิดว่าเราจะใส่เยอะขนาดนี้แต่ที่เราใส่เราคิดว่า เราอยากรู้ว่าแชร์มันมีจริงไหม มีผู้เล่นจริงไหมอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้เงินจริงไหมเราก็เลยใส่ดอกไป
ใส่ดอกไปเท่าไหร่
แส 45,000ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ได้พยายามตามอย่างไรบ้างคะ
ก็พยายามก็ติดต่อเขาพยายามติดต่อเท้าแชร์แต่เขาก็มาเซ็นเช็ค จ่ายแบบผ่อนทยอยจ่ายให้อะค่ะทั้งหมด18ใบ
ก็ยังขาดอยู่เท่าไหร่
18ใบนี่เรายื่นเช็ค18ใบเช็คใบละ250,000เราก็ผ่านเช็คให้เรา3ใบค่ะ3ใบแรกผ่านค่ะ ใบที่4หลังจากนั้นก็ไม่ผ่านแล้วก็มีการผ่อนให้แบบ10,000 15,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใบเท่าไหร่คะ
เช็คใบละ250,000ค่ะ
250,000ผ่าน3แล้วจากนั้นก็ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เท้าแชร์นี่เป็นคนดังไหมคะ
ก็มีชื่อเสียงในวงสังคมพอสมควรค่ะ
เกี่ยวข้องกับร้านเพชร
เป็นกลุ่มไฮโซไหมคะหรือดารา
เขาแชร์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับร้านเพชรแต่ว่าเขาก็ทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับพวกอะไหล่รถยนต์นะคะ
ได้เจอตัวเขาบ้างหรือยังคะหรือแบบได้
เคยเจอตอนที่เขามาชวนครั้งแรกๆแล้วก็วันที่ไปเปียร์แชร์ค่ะ แต่ว่าพอเปียร์แล้วหลังจากนั้นก็พยายามทวงถามแล้วติดต่อเขาไม่ได้เขาไม่รับไลน์ไม่อ่านไลน์ไม่รับโทรศัพท์
ค่ะ เขาชวนว่ายังไงบ้างคะตอนชวน
เขาคือวันนั้นมันมากันหลายคนทั้งเพื่อนเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่มาคือที่บ้านมีงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์มีงานเลี้ยงของครอบครัวแล้วเขาก็มาร่วมงานเลี้ยง เขาก็มาในกลุ่มเพื่อนๆเขา แล้วเขาก็พยายามชวนเราเล่นแล้วเขาก็คุยว่าเล่นสิพี่เนี่ยคนนี้เขาก็เล่นเนี่ยเขายังเปียไปเลยเราก็พยายามว่าเล่นกันเยอะๆอย่างนี้มา หลายครั้งแล้วยังเขาบอกเคยเล่นแล้วเนี่ยเพิ่งจะจบไปเนี่ยคนเพื่อนเขาก็เล่นคนนี้นะเปียไปซื้อตึกไม่ต้องไปกู้ธนาคารซื้อตึก10 กว่าล้านอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พยายามคุยชักชวนอย่างเงี้ยก็เชียร์กันใหญ่เลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าหนึ่งในคนเชียร์ก็เล่นด้วยนะคะ
แล้วเขาได้ไปหรือยังคะ
เราเขาเปียไปแล้วเราไม่แน่ใจว่าเขาได้หรือเปล่า
แต่เขาเปียไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ วันนี้มาแจ้งความหรือว่ามาทำอะไรคะ
มาแจ้งความเลย
มาแจ้งความค่ะ
ว่า แจ้งความว่าข้อหา
เราสงสัยว่าวงแชร์จะมีอยู่จริงหรือไม่นะครับสมาชิกจะมีอยู่จริงหรือไม่นะครับการประมูลดอกเบี้ยเป็นจริงหรือไม่นะครับ แล้วก็เช็คเด้งครับ
ดำเนินคดีกับใครข้อหาอะไรบ้างคะ
ก็มีรายชื่อวงแชร์นะครับ
พี่เดินมาข้างหน้าหน่อยไหมครับ
แล้วก็ ครับวันนี้มีรายชื่อวงแชร์ครับแล้วก็มี เช็คที่ปฏิเสธการจ่ายเงินครับ
เท่าที่ทราบเนี่ยคือเป็นแค่วงนี้เท่านั้นนะหรือว่ามีการขยายวงไปอีกเยอะ
ทราบข้อมูลเบื้องต้นมาว่ามีวงอื่นอีกที่มีปัญหานะครับแต่ว่าเราเป็นผู้เสียหายเฉพาะวงนี้
ที่เท้าแชร์เป็นคนเดียวกัน
ครับก็อยากจะเตือนภัยครับว่าถ้าใครเล่นแชร์กับ นักธุรกิจ ย่านคลองหลวงเนี่ยน่าจะมีปัญหาแล้วครับ
จะใบ้อีกนิดได้ไหมว่าแบบเขา เป็นที่รู้จักขนาดไหน หรือว่าจะได้ อะไร
ครับ เป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับ เครื่องจักรทางการเกษตร นะครับ เขาก็มักจะอ้างว่าเขาเล่นแชร์กับนักธุรกิจใหญ่ๆ ไฮโซระดับประเทศทั้งนั้น นะครับ
แจ้งจับคุณเอ๋คนเดียวไหมคะหรือว่าแจ้งจับ
วันนี้ผู้เสียหายรายเดียวก่อนครับเอาเท่าที่หลักฐานชัดเจนก่อนครับ
หมายถึงว่าแจ้งดำเนินคดีกับคุณเอ๋คนเดียวก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ข้อหาอะไรบ้างนะคะ
เกี่ยวกับว่าแชร์มีจริงหรือไม่นะครับก็ให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบว่าฉ้อโกงหรือไม่นะครับแล้วก็ผิดถ้าเข้าข่ายที่จะมีความผิดแล้วก็คือพระราชบัญญัติแชร์ เพราะว่าพระราชบัญญัติแชร์เนี่ยตามกฎกระทรวงละห้างเขาให้เล่นได้วงละไม่เกิน 300,000 บาท ก็ผิดมาตรา 6 พระราชบัญญัติแชร์แล้วก็พรบเช็คครับ เตรียมหลักฐานมาพร้อมครับเดี๋ยวเอาให้พนักงานสอบสวนก่อนดีกว่าให้ ดำเนินคดีไปนะครับนะ โอเค อันนก
นี่จะเป็นรายชื่อ ผู้เล่น ที่ไปเปียร์แชร์จะมีคนมาแค่นี้ค่ะ นี่คือวันที่ไปกินโต๊ะ
ใช่อยากรู้ว่าดอก
ไงพี่อ้วน
จำไม่ได้